ประวัติโกษาธิบดีจีนจุดจบไม่สวยแม้หนีไปบวช หนึ่งในตัวละครสำคัญในเรื่องพรหมลิขิตที่นำแสดงโดยชายชาติโยดมเป็นขุนนางสำคัญในตำแหน่งพระคลัง ก่อนเลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าพระยา เป็นคนที่ทรงอิทธิพลในการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ ที่ฟังมาเหมือนจะมีแต่เรื่องน่ายินดีใช่ไหม ใครจะไปคิดว่าช่วงสุดท้ายของปลายรัชสมัยพระเจ้าท้ายสระโกษาธิบดีจีนมีจุดจบไม่สวยแม้หนีไปบวช วันนี้ รายการปาฏิหาริย์ช่วงเจนจิราหามาเล่าจะพาไปทำความรู้จักกันค่ะ ออกยาโกษาธิบดีจีนหรือโกษาธิบดีจีนเป็นบุคคลที่มีตัวจริงในประวัติศาสตร์เป็นขุนนางคนสำคัญในตำแหน่งเสนาบดีกรมพระคลังในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าเสือถึงสมเด็จพระเจ้าท้ายสระโดยในรัชกาลสมเด็จ พระเจ้าท้ายสระอิทธิพลของชาวจีนยิ่งสูงมากขึ้น มีพระคลังชาวจีนที่ปรากฏเรียกในพระราชพงศาวดารว่าพญาโกษาธิบดีจีนหรือพญาโกษาจีนเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในราชสำนักและเป็นที่โปรดปรานของทั้งพระเจ้าเสือและพระเจ้าท้ายสระ เมื่อสมเด็จพระเจ้าท้ายสระขึ้นครองราชย์ใหม่ๆพระองค์มอบงานราชการบ้านเมืองส่วนใหญ่ให้พระยาโกษาธิบดีจีนจึงหาหนทางแต่งตั้งชาวจีนให้ดำรงตำแหน่งราชการที่สำคัญที่สุดโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายในเวลานั้นชาวจีนถึงควบคุมการค้าทั้งหมดของราชอาณาจักรครั้งหนึ่งพระยาโกษาธิบดีจีนได้รับพระราชโองการให้เป็นแม่ทัพเรือไปตีเมืองพุทไธมาศของกัมพูชาแต่ไม่สันทัด ในการทำสงครามจึงถูกกองทัพยวนและเขมรตีแตกพ่ายกลับมาแต่ด้วยบารมีและเป็นคนโปรดจึงถูกสมเด็จพระเจ้าท้ายสระลงโทษเพียงแค่งดใช้อาวุธปืนลูกกระสุนและดินประสิวหลังจากนั้นก็ได้เลื่อนเป็นเจ้าพระยาศรีธรรมราช เดชชาติอำมาตยานุชิต พิพิธรัตนราชโกษาธิบดีอภัยเพริ รากรมพาหุ พระเจ้าพระยาพระคลัง นับว่าเป็นขุนคลังผู้ที่มีบทบาทสำคัญอีกคนหนึ่งในสมัยสมเด็จพระเจ้าท้ายสระเลยก็ว่าได้ เอาเป็นว่าใครชอบละครแนวพีเรียดอิงประวัติศาสตร์ก็ติดตามละครเรื่องพรหมลิขิตได้ทุกวันจันทร์ถึงพุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที